สวัสดีพี่น้องป้องกบเรื่องป้องปายค่ะ มาถึงหอดเวทีแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เขาเปิดทำการแสดงอยู่ บ้านหนองแวงโศกพระนะคะมื้อนี้เขาพยายามพี่น้องทางบ้านทางอำเภอโนนสะอาดนะคะ คนเริ่ม หลายแน่แล้วนะคะเพราะช่วงนี้ตอนนี้กำลัง2 ทุ่มกว่านะคะ เอาพี่น้องเขาเนาะเดี๋ยวพี่พรสิพาพี่น้องเบิง อันนี้ด้านหน้าเวทีนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงข้างหลังเวทีว่า ตอนนี้ทีมงานเราทำอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันค่ะ น้องๆกำลังแต่งตัว มื้ออื่นทีมงานเราเดินทางลง กรุงเทพนะคะ งานป่าสวยเนาะพี่น้องเราเนาะ นี่น้องๆเรากำลังแต่งตัวค่ะ หลังเวทีตรงนี้เป็นร้านค้าด้วย
มินิมาร์ท
มินิมาร์ทโอ้ เอาครัวเราอยู่หม้องใดเหรอ
ว่า
สวัสดีค่ะ
อยู่ไส
ครัวเดินตรงไปปุ๊บแล้วจะอยู่ หน้ารถพยุทธ
หน้ารถพ่อยุทธเนาะ
ครับ เอาถุงนี้ใส่น้ำไหม
อ้าววันนี้ขายของเหรอคะ
ครับครับผมมีหลายหน้าที่ครับ
อันนี้เป็น
ตอนนี้ขายทั้งของแล้วก็
<laughs>
ทำได้หลายอย่างครับผม
ทำได้หลายอย่าง
เอ๊ะขายของให้พี่เกด้วยเมื่อก่อนพี่เกขายของให้เดี๋ยวนี้ขายของให้พี่เกแล้ว
โอ้
หายกัน
หายกันใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ขายอันนี้ไม่ได้มาซื้ออันนี้มาเซ็น
เอามาเซ็นโอเคโอเคครับผม
อ๋ออันนี้มาเซ็น
ครับผม
โอ้ลายกินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับผมคุณพี่ทานหรือยังครับ
ยังเลยค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
โอ้เพิ่งมาถึงนะครับผม
อือฮึ
ยังไงฝากพี่ๆ FC ของ พี่พรพิรดีด้วยนะครับผมซิงเกิลใหม่นะครับผม เสียตัวให้ผัวเก่าย่านเสียตัวให้ผัวเก่าครับผม
ใช่ๆๆย่านเสียตัวไอ้ผัวเก่า
นะครับ <laughs> นะครับใครที่อยากจะมาชมด้านหน้าเวทีนะครับผมสัมผัสกับพี่พรพิรดีนะครับผมก็เรียนเชิญได้เลยครับผมที่วันนี้ที่บ้านหนองกรุงศรีตำบลหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ
ใช่ๆๆค่ะวันนี้ที่หนองกรุงศรีค่ะ
นะครับผม ครับ
อำเภอโนนสะอาดนะคะ หลังจากเฮาเล่นแล้วมื้อนี้พรุ่งนี้เราก็เดินทางลงกรุงเทพเนาะ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีเวลาเดินทาง1วันครับผมแล้วก็แต่ก็ถือว่าไม่ได้พักก็นั่งรถเหมือนเดิมครับ
ใช่ๆๆ เออ
<laughs> นั่งรถ พี่น้องชาวกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับผมจะได้เจอกันแล้วนะครับ พรุ่งนี้เดินทางแล้วก็วันที่28ได้เจอกันนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อยาวอีก3วันก็จะอยู่แถวๆนั่นแหละครับ
อืม
เดี๋ยวจะยังไงก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องๆ FC ของพี่พรพิรดีนะครับ
ค่ะ
ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
เนาะยังไงก็ฝากช่องของพี่พรพิรดีไว้ด้วยครับผม
ค่ะของแล้วของตัวเองมีช่องยัง
ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องช่องครับผมเพราะว่า คือคอยดูไปเรื่อยๆก่อนครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ทำแบบ
ครับตอน
เพลงทำ cover เนาะ cover เพลงค่ะ
ใช่ครับผมฮะตอนนี้จะมี cover ด้วยนะครับตอนนี้ล่าสุดครับผมฮะวอนหลวงพ่อรวยนะครับกีตาร์โปร่งห้นึ่งตัวแล้วก็มีผมร้องนะครับผม
โอ โอ้ อืม
ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันที่ แฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
คนดูเยอะยังคะ
ตอนนี้คนดูประมาณ น่าจะเกือบล้านวิวเลยครับผม
ป๊าด
แล้วก็มีคน
สุดยอด
ยอดไลค์ประมาณแสนกว่าๆครับผม
ป๊า
ต้องขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมฮะ
ด สุดยอด
FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับ
ป๊าด เยี่ยมมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับพี่ๆมากๆด้วยครับผม
โอ้โฮ คนผู้ร้ายพี่น้องแต่เสียงดีเสียงดีนะคะเสียงสุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
นะคะฝากคนเลี้ยงช้างด้วยนะคะพี่น้องเรา
ครับผมยังไงฝากคนเลี้ยงช้างคนนี้ด้วยนะครับ
เนาะ อืมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างต่อนะคะไปเบิ่งทางครัวเราเนาะ ไปเบิ่งทางครัวเราพี่น้อง น้องๆแต่งตัวแล้วนะคะนี่ เมื่อว่างหั้นเห็นคนเลี้ยงช้างนะคะก็เลยได้เว้ากัน แป๊บหนึ่งนะคะกับคนเลี้ยงช้างโอ้สุดยอดอยู่เดะ นะคะอันนี้หลังเวทีของเรานะคะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย <laughs>
นางเอกน้อย
คนน้อยก็มาด้วย
นางเอกใหม่นะคะ
<chuckles> มาด้วยมาด้วย
นางเอกใหม่เนี่ย
โอ้เพิ่นสำรวจบ่ เดินสำรวจเหรอคะ
ชวนป้าไปซื้อของเล่น
เออ อืม
ชวนไปซื้อของเล่น
อืม ดีแล้วล่ะเขาทันได้อยากนอน
ใช่ใช่
กินข้าวไปอะ
กินกระปุกกระจิกแล้วค่ะ
อ๋อ
เย่ยล่ะ
ยังเลยมัน
พยาบาลอยู่หุ่น
ก็มาฮอด
บ่แม่นเราไปกินข้าวบอก
เราไปตำบักหุ่ง จ้ะ สิย่างเข้าไปพู้นล่ะ นี่อันนี้ ซุมใหญ่เราแต่งตัวแล้วพี่น้องค่ะหมอลำเริ่มแต่งตัวแล้ว แต่งตัวแล้วค่ะ กินข้าวไป
กินเบิดมื้อ มาเด้อพี่น้องมื้อแลง บ้านหนองกรุงศรีอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรซอดแจ้ง
สอดแจ้ง
และบอกคำเดียวว่าไม่มีฝนอากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนอากาศดีมากครับ
ใช่ๆๆๆค่ะ อืม
มาเบิ่งการใช้ว่าสิตายบ่มัน
<laughs> เมื่อคืนน่ะบ่ได้ตาย
เออ มันขึ้นได้ตายแอดแลด
เมื่อคืนบ่ได้ตาย
ฝนห้ามตายมันขึ้น
ฝนห้ามตายเปื่อยอยู่หลังเวทีเปื่อยเอเล่
แมนเอ้ยฮะ
เปียกคักเปียกแน่บ่มีหม้องสินั่ง สวัสดีค่ะ ได้ปูผ้าแม่ได้ปูผ้ายางนอนเล่นเมื่อคืนนี่นึกว่าสิได้เตยล่าเนาะปูผ้ายางหูเมียขึ้น
ว่าจะได้เจอละ คนตอกคนตากับบ่ถอดได้เมื่อคืนเนี่ยตัวไว้พี่แม่จะมาแจ้งมา
แม่นบ่ถอด จะมาแกล้งเอาซื่อๆบ่ถอดอีหยังเอาเลย
ตก ตกแบบมือนั่นเนาะเขาเล่นใช้มือนั่นสอดแจ้ง
บ้านหมอบ้านหมอ
เออบ้านหมอสอดแจ้งกันแบบ
บ้านหมอซ้ำสูงกับตกแบบเดียวกัน ตกแบบซ้ำเหียแบบว่าเศร้าบ่เป็น ก็เลยแบบว่า นอนถ่าได้ตื่นนึงนี่ล่ะหูเมียขึ้นเอ้ามันแจ้งแล้วตอนนี้ก็เลยได้ถอด ขนตอกขนตา
แจ้ง พ่อยี่บังบ่ว่าปลูก
ฮะ
อาจารย์บังว่าปลูกอาจารย์ไม่เป้าไม่เป้าลูกไปเก็บของ
เดี๋ยว
ไปเก็บของหมดแล้ว
มันเจ็บของหมดแล้ววะติ
ไปเก็บของไปเก็บของ นอนทั้งรถเนาะขึ้นนอนทั้งรถไม่มองอยู่ขึ้นนอนทั้งรถน่ะ รถบาท
คือนอนถ้ารถอุ่นกว่า
ขึ้นนอนทั้งรถบาท
มันขึ้นหนาวเด้
มันหนาววันนี้ขึ้นนอนทั้งรถบาทมันก็อุ่นเนาะ
อ่า อ่า
แย่งมับทั้งคนตอกคนตาทั้งยัง น้ำกัน
<laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปทางครัวอาหารนะคะทางครัวอาหารเนาะว่ามีอะไรกินบ้างเพราะว่าพี่พรไม่ได้กินข้าวนะคะเพิ่งมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ เราเดินไปทางครัว เอ๊ะบอกว่าครัวอยู่ทางนี้นะคะ นี่ครัวหลังเวทีเราค่ะ ครัวหลังเวทีเรา อ้าว ป๊ากินข้าวหรือยังป๊า
เออเอา เอา
<laughs>
มากินพ่อกัน
เบื้องหลังเบื้องหลังนะ
เกิดอะไรแค่แล้วลูกโจ
เออเบื้องหลัง
โอ้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง อันนี้เพิ่นลวกหมูนะคะ ลวกหมูซื้อหมูมาลวกซื้อหมูมาลวกกับตำบักหุ่งนะคะ นี่มื้อนี้กับปุ่นพร้อมเรียบร้อย ตำใส่บักหุ่งจักหน่อย
มืดคักมืดเนี่ย
นะ ตำบักหุ่งใส่ ตำ อาแห้งบ่ได้
ไปถามจู้จี้เล่าจ่าสีแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สี
อืม อันนี้คงจะเป็น ลวก เครื่องในนะคะ มีใส่พร้อมมีเครื่องในพวก พวกอิหยังก่อน อันนี้คือเอิ้นว่าหยังอันนี้
เสี่ยมจี
อิหยังก่อน
เสี่ยมจีเสี่ยมจี
ซิมจิ เอิ้นบ่ค่อยเป็น
มีไส้ตัน
เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บมานี่ใหม่ๆเลย
ไส้ตัน ไส้ตัน
ข้าวแลงของพี่พรนะคะ
ไส้ตัน
มีไส้ตันด้วยค่ะ
มีเนื้อด้วย เนื้อ เลือกก่อน ลวก
มันหั่นเนื้อบ่
นี่
เนื้อติดมันพี่น้องอันนี้ เพิ่นซอยมาแล้วนะคะ
บอกว่าชื่อว่าจับยกมือ บอกสู้มือ บอกว่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ลวก เนื้อติดมันค่ะ ผู้ใดเนี่ยท่านได้กินข้าว
ล้างเลย
เจอค่ะไป
ลวกเนื้อหลังเว้ง ลวกหู ซื้ออยู่สารคามมากินอยู่อุดร
ซื้ออยู่สารคามพี่น้องแต่ว่ามันลวกกินบ้านงานนะคะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
เรียบร้อยแล้วถ้าจะเป็นน้ำจิ้มหรือสิกินกับ ส้มตำดี
ใส่ตำ ล่างเคียง
พยาบาลสายจวดนะคะ กับข้าว เพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่ ให้ว่าจั่งใดดีล่ะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่นักร้องกินนะคะ <laughs> คนขับรถเฮ็ดกับข้าวสู่นักร้องกินค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้หมอลำ <laughs> ประมาณนั้น
พอกินไปกินมันอยู่
ไม่ได้ว่าเลย แล้วแต่
โอ้แต่แซ่บเลยไส้ตันไส้ตันเอาเน้นด้านข้างไส้ตันไส้ตัน
นี่แต่แซ่บแต่แซ่บ ไส้ตันไส้ตันเดี๋ยวพี่น้องซิมโอ้คือเป็นตาฮ้อนแท้
พวกเราครับ
ไหนน้ำจิ้มนี่เหรอ
เอออร่อยมาก
ซิมพี่น้องซิม
แซ่บครับ
นี่ค่ะ นี่ ฮ้อนหน่อยนึง
แต่ก็อร่อย
นะ
มีไส้ไปด้วย
ไส้ตันค่ะ
อันนี้ไส้บ่ตันเดี๋ยว ขยับมา เนื้อก่อน เด็ดจริงๆ จัดจานปะ
อืม
เป็นไง
อร่อย
โอ้ย โอ้
เว้ย
โอ้ อืม
ก็เลยความบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว นิดเดียวนิดเดียวเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแต่หน้ามัน พอละ โอเคโอเค
ผู้ใหญ่บ้านตำบักหุ่งพี่น้องก็บ่ครกแตก ก็
คือวันเสาร์
นู่นนี่นั่น
หัวรุนแรงเนาะ
อันนี้เฮ็ดหมูเฮ็ดอันซอยลวกหมูจุ มาหันก็เฮ็ดแจ่วขวมนะคะสิประมาณนี้
มันยังแซ่บ
อันนี้คือเอกลักษณ์เพิ่นค่ะ
สะใจ อืม น่าอร่อยน่าอร่อย อืม
แซ่บบ่
ยับ
แซ่บๆพี่น้องโดนๆกินเทื่อนะคะ ปกติสิบ่ค่อยได้กินข้าวนำกันดอกพี่น้อง โดนๆจั่งได้กิน
บ่จำเป็นบ่กินเลย
ถ้าบ่จำเป็นก็คือมาฮอดก็ได้แต่งหน้า กินมาแต่ในรถแหน่กินมาแต่นำทางแหน่ กินบางเทื่อก็จอดเซเว่น กินนำทางนะคะ อันนี้คือแบบเพิ่นลงตลาดเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลยอยาก โดนๆจั่งได้ไปเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินเทื่อหนึ่งค่ะเพราะว่ามาฮอดก็
แต่พ่อ
หน้าที่ไผมันนะคะ
ปีครึ่งแล้ว
มาฮอดก็หน้าที่ไผมันก็เลยเป็นอันว่าต่างคนต่าง ทำหน้าที่ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวสู่กันกินค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนไส้ตัน
มื้อนี้ถือว่าพิเศษนะคะ
อืมน้ำจิ้มอร่อย
อร่อย แซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ ยายเขาเขียนกลอนลำพี่น้อง เพิ่นเขียนกลอนลำ บ่มีเวียกเราก็นั่งแต่งเพลงนั่งเขียนกลอนลำของเราไปนั่นล่ะ นะคะสวัสดีค่ะลูก
แล้วฮอดมือพุ่นแล้วว่าสิว่ากัน
ยายหนุ่ยก็นอนเฝ้า อย่างมีความสุข นะคะ
อ๋อแม่ยายโซเฟอร์เอา มาให้เบิ่งซื้อน้ำลายมัน
เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพี่พรสิเอาหาพระเขาไป พุ่นละ ในสุ่มเฮาพุ่นละนะคะ เราได้กับข้าวแล้ว กำลังสิหาพระเขาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะ นะคะขออนุญาตพี่น้องกินข้าวนะคะเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินข้าวแล้วพี่พรสิแต่งหน้านะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะฝากช่องพร ภิรดีลำเพลิน Official ด้วยนะคะขอบคุณน้องหลายๆมากินข้าวนำกันจ้าคลิปนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ